Next Normal ชีวิตวิถีใหม่ สนับสนุนโดย เฮโมวิสโก ผิวสวยจริงต้องแตงโมลำไยและแครอทจากจุฬาเฮิร์บ ห้า กิจกรรมที่ควรทำในตอนเช้า เพื่อเริ่มต้นวันดีๆ พร้อมกับมีพลังงานในการทำงานอย่างเต็มที่ หนึ่ง เคลื่อนไหวร่างกายในตอนเช้า ไม่ว่าจะเป็นโยคะ หรือการออกกำลังกายเบาๆ เพื่อให้เลือดไหลเวียนดี จะช่วยลดความเครียดสะสม และเสริมสร้างอารมณ์ที่ดีได้ สอง ไม่กดเลื่อนนาฬิกาปลุก การกดเลื่อนนาฬิกาปลุก จะทำให้เกิดอาการรวนของร่างกาย ซึ่งจะส่งผลให้ร่างกายของคุณอ่อนเพลียตามมาอีกด้วย สาม การรับประทานอาหารเช้าเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากจะเพื่อสุขภาพที่ดีแล้ว ยังช่วยเสริมประสิทธิภาพในการทำงานของสมอง และลดอาการสมองเบลอได้ สี่ การที่คุณวางแผนหรือจดสิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน ก็จะช่วยให้คุณสามารถวางแผนและจัดการสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จ และเป็นระบบมากยิ่งขึ้น ห้า ให้กำลังใจตัวเอง ความคิดเชิงบวกจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ เพราะจะทำให้คุณมีกำลังใจและพลังในการทำงานนั้นให้สำเร็จ สนับสนุนโดย เฮโมวิสโก ผิวสวยจริงต้องแตงโมลำไยและแครอทจากจุฬาเฮิร์บ Next Normal ชีวิตวิถีใหม่